สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม RPCC ทุกคนสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า SUZUKI CIAZ ตัวนี้ของเราทุกคนเป็นตัว 1.2 GL นะครับอันนี้ได้เป็นตัวหน้าใหม่ Minor Change เรียบร้อยเนาะด้วยตัวกระจังหน้าได้เห็นไหมกระจังหน้าจะเป็นหน้าตาหน้าใหม่แบบนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลขไมล์อย่างน้อยนะไมล์ไม่ถึง 30,000 โลนะครับ20,000 กว่าโลเท่านั้นเนาะเป็นรถเก๋งซีดานเนาะดูภายในของเขากันก่อนนะ นี่ภายในได้เป็นตัวเบาะผ้าเรียบร้อยนะครับอันนี้เนาะเป็นตัวเบาะผ้าเนาะตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ อันนี้เนาะ ก็มีระบบปรับอากาศให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่กำลังตามหารถ SUZUKI CIAZ อยู่ทุกคน หรือว่ารถที่ราคาผ่อนถูกๆเนาะผ่อนไม่เกิน 4,000 บาทนะครับทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถใหม่น่าใช้งานเนาะอันนี้นะครับเนาะสำหรับใครสนใจทุกคนรีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ข้างล่างไว้ให้เนาะและใครที่ชื่นชอบดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ